ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมที่มีชื่อว่า Roblox ซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้มีชื่อว่า ความเป็นชาย อย่างแรกเลยคือ วัด นะครับ เป็นวัดแล้วก็มีพระพุทธรูปนะครับ องค์เบ้อเร่อนะอะไรอีก นี่คือคนสร้างเซิร์ฟนะครับ creator คนสร้างเซิร์ฟนะครับ เป็นเซิร์ฟใหม่ มีแม่น้ำนะโอเคครับ เราก็จะรีบรีวิวกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็ ผู้ช่วยนะ ผู้ช่วย อุ๊ย โอ้โห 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 ไปดีกว่า ไปดีกว่า มันใส่เสื้อแบบ นี่ก็รอ10นะครับ ก็เซิร์ฟนี้ก็ความเป็นไทยนั่นแหละนะ ต่อมาก็ศาลเจ้าครับศาลเจ้าจะรีบพาทัวร์ครับ นี่คือศาลเจ้าเอานี่หลังศาลเจ้านี่ครับศาลเจ้ามีธูปมีเทียนนะนี่ก็บ้านนะบ้านทรงไทยบ้านทรงไทยศาลเจ้า สวยมากนะครับ ดูกราฟิกดิกราฟิกไม่เป็นบล็อกเลยนะทุกคนดูต้นไม้ดิทุกคน ดูต้นไม้โอ้โห แล้วก็นี่คือโรงเรียนอะไรไม่รู้นะครับโรงเรียนแล้วก็เครื่องหมายอะไรไม่รู้นะครับ นะครับโรงเรียนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโรงเรียนใหญ่อยู่นะนี่ก็เสาธง นะ แล้วนี่ก็เสาธงแบบสะบัดได้นะฮะ มาดูทีเด็ดเรากันนะครับ ทีเด็ดเราก็จะอยู่ในนี้แหละไม่มีอะไรมากนะครับ เฮ้ยเสียงอะไรอะครับ เฮ้ย อุ้ย โอ้เซิร์ฟเขาทำดีมากอะดูดิ เฮดเคมีทหารด้วย2คน แล้วก็ รอ10นะฮะนี่ก็เป็นเมือง โอเคก็อยู่ในช่วง beta นะครับยังไม่พัฒนานะครับเซิร์ฟนี้ก็มีตู้ขายน้ำนี่ก็งานวัดนะครับเป็นวัด แล้วก็งานวัดอะไรต่างๆนานานะฮะ นี่ดูดิมี RGB เนี่ยเห็นนะโอ้โหเปลี่ยนสีได้ด้วย นะครับแล้วก็ศาลาครับแล้วก็เครื่องไถนาครับแทรกเตอร์ แล้วนี่ก็มีชิงช้า นะครับมันสามารถแบบอันนี้ได้ด้วยนะมันหมุนได้นะครับทุกคนนี่คือชิงช้าสวรรค์นะปกติมันจะหมุนได้นะ มันจะหมุนได้แล้วนู่นก็บ้านบ้านกำนันนะครับ นะใครสนใจก็เข้ามาเล่นได้นะโอ้โหมันอยู่ในช่วง beta นะครับอย่าไปหวังอะไรมากแต่รวมๆก็ map กว้างมากเลยนะทุกคน map กว้างมาก โอเคถ้างั้นเราก็ อะไรดีเอ่ย เราก็จะมาจบรีวิว Roblox